MRT สี่ สายเปิดใช้ คนละครึ่ง พลัส ชำระตั๋วครึ่งราคาผ่าน เป๋าตัง การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม ร่วมกับผู้รับสัมปทาน สี่ บริษัท เปิดให้ผู้ได้รับสิทธิ์ คนละครึ่ง พลัส ชำระค่าโดยสาร MRT สายสีน้ำเงิน ม่วงเหลือง และชมพู ครึ่งราคาผ่านแอป เป๋าตัง บรรเทาค่าครองชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก วันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกาจผจญอุดมธรรมภักดี ผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม เปิดเผยว่า รฟม ได้ประสานงานกับบริษัทผู้รับสัมปทานให้บริการรถไฟฟ้ามหานครทั้ง สี่ สาย เพื่อเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง พลัส ตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคม โดยมีบริษัท ทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี อี เอ็ม ผู้รับสัมปทาน MRT สายสีน้ำเงินเฉลิมราชมงคล และสายสีม่วงฉลองรัชธรรมบริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัด อี บี เอ็ม ผู้รับสัมปทานสายสีเหลืองนคราพิพัฒน์และบริษัท Northern Bangkok Monorail จำกัด เอ็น บี เอ็ม ผู้รับสัมปทานสายสีชมพู ทั้งหมดพร้อมให้บริการเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชน ส่งเสริมการใช้ขนส่งสาธารณะที่สะดวก ปลอดภัย และประหยัดยิ่งขึ้น พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกภาคส่วน ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการสามารถใช้สิทธิ์ชำระค่าโดยสารผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง G Wallet ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรโดยสารทุกสถานีของ MRT ทั้ง สี่ สาย ในช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา โดยจำกัดเฉพาะการซื้อตั๋วโดยสารเที่ยวเดียว Single Journey Ticket สำหรับเดินทางภายในระบบรถไฟฟ้า MRT เท่านั้น ขั้นตอนการใช้สิทธิ์มีดังนี้ เข้าเมนู คนละครึ่ง พลัส ในแอป เลือกสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ สแกน คิว อาร์ Code ที่เจ้าหน้าที่สถานีเพื่อชำระค่าโดยสาร ตรวจสอบยอดเงิน กดยืนยัน และใส่รหัส พี ไอ เอ็น รับตั๋วโดยสารเพื่อใช้งาน สำหรับผู้โดยสารสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง สามารถใช้สิทธิ์ซื้อเหรียญโดยสารได้ทั้งประเภทบุคคลทั่วไป ผู้สูงอายุ และเด็ก ขณะที่สายสีชมพูและสายสีเหลือง ใช้ได้เฉพาะบัตรโดยสารเที่ยวเดียวประเภทบุคคลทั่วไปและผู้สูงอายุเท่านั้น